แรก
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบกกตูมนะคะนู่นยายเจ้ย
ไหนละยายเจ้ยไปไหนละ
ระหว่างนั่งรอนะคะ
โอ้ยายเจ้ยอยู่ไกลโพด
ก็เลยมามาถามว่ากินก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ยายเจ้ย
ยายเจ้ย
ไหมนะคะ
ย้ำมาอีกแน่
มาใจมาก
มาอีกแล้ว
มาแล้ว
เอายายเจ้ยเป็นไงก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นี่
อืม
ฮะ
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเป็นไง
ให้พูดจริงๆบอก
พูดโลดเว้าโลด
อ้าวโหลด
คอยว่าของคอยของคอยกับของแม่ดาเนี่ยเส้นมันบ่สุก
เว้ากับกักกักไว้เนี่ย เอา
ก๋วยเตี๋ยวมันแซ่บอยู่แต่ว่าเส้นมันแข็ง
ไม่ใช่จะรีบกินเพราะว่า เจ้าเวลากิน
<laughs>
รีบรีบกินเกินไปบอกกลัวไม่ทันบอก
ก๋วยเตี๋ยวมันต้อง เออมันต้อง มันต้องปรุงมันต้องใช้เวลาปรุง
เอามาไว้พี่จ้ะ
เออ อันนี้ไม่ปรุง
ปรุงอยู่นะลุงจิม
มาแล้วเจ้าก็ใส่เลยเส้นมันก็เหมือนไม่
อืมโอเค
ไปตรงกลางไหม
สุก
ได้ปะ
ได้เอามา
หรือว่าบางคนเขาเขาอาจจะไม่ไม่ได้ถามเราว่าเราชอบนิ่มหรือชอบแข็งนะนะ
อืม
ไม่เวลาแม่ค้าเนี่ยเขาลวก
เออ
เขาลวกปุ๊บเขาเขย่าสองครั้งเขาขึ้นเลยเด้แต่ถ้าบ้านนอกบ้านเราเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
แล้ว
เออ
เจ็บ
เป็นยังไงคะสบายดีป่ะคะแต่คุยอยู่ฮะละคุยยายเจ้ยขายก๋วยเตี๋ยวคนมาของคอยนุ่มอร่อยเนี่ยเพราะว่ามันเขย่านานไงมันก็อืดหมดแล้ว
เออ นุ่มจนเปื่อย นุ่มจนเปื่อย
ว่าแม่ลุงจิมลูกลูกค้าบางคนบางคนก็ชอบนิ่มบางคนก็ชอบแข็งเส้น
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกคนชอบแข็งแต่มีคนชอบนิ่ม
เอา
คอย
นั่นแหละ
แข็งมันได้ไงไม่รู้
เนาะใครจะชอบแข็ง
แต่ว่าบางคนนะเขาจะไม่เอาไม่เอานิ่มเกินไปนะบางคนเขาจะเอาแบบเออ
อืม
กินแบบ
ตอนนี้
แบบว่าแข็งแข็งนิดนึงอะน
แข็งๆนิดนึง
เออ
เรามาเล่าเรื่องใน
ะ
เอฟ ซี นะตอนนี้
แล้วลุงจิมว่าไง
ฮะ
แล้วลุงจิมว่าไง
โอ้ผมแสบอย่างเดียว
อืม
แสบอย่างเดียวเลย
ของค่อยนะอร่อยอยู่ลุงจิมแต่ค่อยต้องเอาเส้นนิ่มกว่านี้อีกนิดนึงของค่อยนะ
แต่ของค่อยก็นิ่มนะ เขาก็ดูอยู่เขาก็ดูอยู่ว่าของของ
สวสว
ของสองคน
ค่ะ
ฟันไม่มี
นี้แหละมันทีหลัง
เพราะว่าฟันไม่มีต้องเอานิ่มกว่า
ครับ
น้ำมันก็เลย
นี้อีกนิดนึง
เออถ้าฟันไม่มีนี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
น้ำมันก็เลยมันจะแห้งแล้วมันก็เลยไม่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 
แต่ไม่เอาถึงกับเปื่อยนะเอาแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆอ่าเหมือนของ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ดาวไหนเนี่ย
คุณ เอา
อยู่อยู่วา
เราอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนล่ะลุงจิม
นอน
อยู่ตรงไหน
อยู่วานอนแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหน
มาวานอนเนี่ย อืม
เราก็ไม่รู้นะ
เราก็ไม่รู้
โอ้ยเราอยู่ตรงใต้ถุนนี่แหละเย็
เย้
นเย็น
เออเย็นจริงๆนะ
เย็นเย็นเนาะ
เดี๋ยวจะหน่อยแล้วก็นอนรอนะ
ไม่รู้ว่าใต้ถุนราคาอะไร
เออนอนรอ
เอาแล้วเอาเปมาอยู่บ่นอนรอ
นี่
นอนรอ
นะ
รอ
ไม่ใช่นอนรอนั่งรอนั่งหลับ
นั่งรอ
เออนั่งรอแต่ว่ามัน
รอ อย่างนี้นะลุงจิมทำอย่างนี้นะ
มันลมเย็นสบายเนาะ
เอาไปทางนี้ไม่ได้บอก
นะหลับรอ
ได้บอก
มีใครพูดอะไรไหม
เออ
พูดหน่อย
นี่นะคะ
มีอะไรพูดไหม
เออเราไม่ร้องเพลงเหรอมีเพลงหนึ่งที่จะร้อง
บ่บ่ห้องบ่ห้อง
ไม่เพลงอันหนึ่ง
ไม่หยัง ห้องเบาๆได้อยู่
เอ้าเชิบเชิบเชิบหมาครับเกิบเข้าป่าบักนัด
อ้าว เล่นแล้ว
ผู้หญิงแลนไลล่ะผู้ชายแลนลัดหมาแลนเขาวัดเลยบ่ได้ใส่เกิบ
เดี๋ยว
แล้วเดียว
ย่าหนิงเปิดเองนะ
เอา
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
ก็ร้องเพลง
เออ
อืม
โอ้ยนั่งร้องเพลงเนาะ
ร้องเพลงร้องเพลง
หลายคน
อืม ร้องเพลงค่อยเลยเคยร้องประจำนะตอนสมัยเด็ก
โอ้ยวันนี้นะคะดีใจมากเลยนะคะแม่เจ้ยนะคะได้กินก๋วยเตี๋ยว
อืมนี่นะคะเนาะเราก็มานั่งรอ
นะคะ ลุงจิมมี่เนาะเป็น
เอา
รอ
ทางการ
เว่าหันหันหลังใส่กันบ่ดิ
รอร้องเพลงรอดีกว่า
ๆเออหันหลังใส่กัน
เออแทนที่สิมาเว้าให้เฮาฟังนำแน่
เออ
มาเราร้องเพลงรอกันดีไหม
เออ
โอ้ยบ่บ่
ได้กิน
พอแล้วพอแล้ว
เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
พอแล้ว
นู่นนู่นนู่น
พอแล้ว
มันแซ
คุยคุย่แซ่บแซ่บคุณว่า
บๆเนาะก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
เพราะว่าแต่
อ๋อเอาเฮ้ย
แต่มันก็ดีอยู่เนาะเพราะว่ามี
โอ้ แอดชิดไลฟ์สดคนเบิ่งแต่พันเจ็ด
ๆโอ้โหไป
เป็นทั้งคนเจ้าของงานวันเกิด
อืม แล้วอยู่ที่ไหน
แล้วตอนเย็นนี้ก็จะได้กินอีกแล้วนะคะ
ไลฟ์อยู่ในรถแค่ขี่อยู่
ปลาเผานะคะสิบตัวนะคะรอกิน
เหรอ อ๋อแอดชิดอยู่วานอน
นี่ค่ะ
ด้วยกัน
มั้ง
เจ้าของวันอ่าวันเกิดนะคะหมวกแดง
นี่เจ้าของ
อ่าขอให้ผมสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอให้นะคะเจ้าของวันเกิดนะคะลุงจิมมี่นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าอวยพรไปแล้วรอบหนึ่งแต่วันนี้
ทอง เอาเฮ้ยไม่เหมือน ที่คุยไว้
นะ
ก็อยากจะให้นะคะลุง
นี่หว่า
เหรอ
ว่าไง
จิมนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มี
เออ แอดชิดไปขึ้นเงิน
ร่ำร่ำรวยรวยนะคะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะได้
หืม เฮ้ย
รางวัลใหญ่ๆเนาะ
อืม
นี่นะคะเจ้าของวันเกิดนะคะแต่วันนี้
วันนี้นะคะเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันอู้ค่อยแซ่บเลยค่อย
พาสวเนาะพาสวหลายคนนะคะ
อ
แซ่บแซ่บืกินจน
มา
ม
หมด
ทั้งชาว
ป้า
เหลือแต่น้ำนิดเดียว
บ้านทุกคน
อร่อยมากๆค่ะ
เอ๊ะทำไมมีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใส
ก็ อ๋อก็
เราอยู่ที่ไหนนี่อยู่ใกล้ๆเลยนะนี่
โอ้อยู่ใกล้ๆเลยอุ้ยด้านหน้ามีโอ้โห
เออ หืม
มีอะไร
เฮ้ย
ฮะ
โลโก้เลยนั่นน่ะ
โลโก้เต็มๆเลยนะ
โลโก้อะไร
โอ้เต็มเต็มเลยเนี่ย
โลโก้โอ
เออเราอยู่
โลโก้เต็
้
ตรงโลโก้เลยตอนเนี้ย
ม
โลโก้เราอยู่ตรงโลโก้
เออ
เรามาอยู่ตรงนี้ก็ดีเนาะเพราะว่าอากาศมัน
คิดว่า คิดว่า
ลมเย็นเย็น
เย็นเย็นเย็นดีนะเย็นสบาย
อ่า
ๆชื่อว่าอะไรยะหนิง
นะคะที่เรามา
คิดว่า
พูดเลย
มะอะไรวะไอ
ลองลอง
อะไรวะ <laughs> มีคำว่าวะด้วยนะ
อะไรนะ ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่เอาคิดเองงั้นคิดเอง
คิดเอง
ถ้าเราร้องเพลงรอเราก็จะได้ไม่ง่วงเหงาหาวนอนนะ
ก็ใครบางคนเนาะ
อืมจะหลับ
ลุงจิม
ป้าดาจะหลับแล้ว
แล้วสิ
ป้าดาแกง่วงแล้วเพราะว่าแก
เออ ก็ธรรมดากินอิ่มแล้วมันก็จะง่วงนอน
แก
หนังท้องตึง
แกเหมือนเด็กแกกินอิ่มแล้ว
อืมกินอิ่ม
หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนแล้ว
จริงเนาะ
อืม
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ
ง่วงละ
แต่
คะ
จริงนะ
แต่ถ้าร้องเพลงรอมันก็จะ
ขาดอะไรเนาะเราอยู่ใกล้จุด
Happy birthday
Day to you
To you
ร้องเบาๆในสถานที่
เออ
ที่นี่ดูเงียบๆบางเบงบางเบงนะ
เออ คนนี่ผู้อาวุโสมีคนเดียวนะผิดก็ผู้อาวุโส
โอ้ รู้สึกว่าจะเห็นมะเขือเขือมะเขือเขือมะเขือ
มะเขือเขือ
อืม
ใส่ส้มตำ
เขือ
อืมอ้าว Happy birthday แอนพาร้อง
แต่แต่
ไม่ไม่พอแล้ว
ว่าวันนี้
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปเราไปร้อง
Day Happy
เจ้าของวันเกิด
ตอนเย็น
birthday
เจ้าของวันเกิดก็พามา
ปกติ ถ้าเขาบอกว่าถ้ารอใครสักคนเขาจะพาร้องเพลงรอ
ไป
ฉันรอ
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
นัดฉัน
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
เธอจะมาเมื่อไร
นัดฉัน
นัดฉัน
ไว้ทำไม
ทำไม
ไม่มา
ไม่มา
รีบหน่อยรีบ
โอ้ เธอจ๋าอย่าช้าเร็วหน่อย
เอาบอก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมได้นัดกันนะเนี่ย
<laughs> เพลงคน เพลงคนละเพลงมัน
คนละเพลงบน
มาเพลงเดียวกัน
อ๋อ
เพลงอะไรค่อยเคยได้ยิน
ก็ว่าโอ้เธอ
นัดฉันไว้
เพลงลูกเสือบ่เพลง
จ๋า
ทำไม
ลูกเนตรนารีบ่
ไม่ มา
ก็ประมาณนั้นแหละ
รีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อย
หน่อยรีบ รีบ
ร
รีบ
ีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อย
<laughs> ก็ก็เหมือนสมัยค่อยเรียนเลยนะนี่นะ อันนี้เป็นคุณครู
ตั้งแต่เรา
อ่า
เราเคยไป
เอสซี
ตอนนี้เราก็มานั่งรอคอยกัน
กินอะไรเนาะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
นะคะสำหรับคลิป
ลมเย็นมากเลยลมเย็นมาก
เอฟ ซี
เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ขายของหน่อยมีคนขายของขายของคนเดียว
อ่ะฝากผลิตภัณฑ์ ที พี ฝากผลิตภัณฑ์ทีพี
อะไร
ของบริษัทมนโอมด้วยนะคะ
ไป
ก็อยากสามารถสั่งซื้อได้
เอาขายขายทีละคน
อ่ะอ่ะ
ขายทีให้ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว
ครีมบำรุงผิวหน้า ที พี สกิน
อ่ะ
เอ่อ ที พี Coffee
ทีพีโกโก้
อืม
โอ
งงเลย้งงแล้วแต่นี้
เสื้อองค์ปู่ปาริจิต
เอา
อืม
ซีบัคคอนพลัสเบต้าคูแคน
คอยจะเอา
ปิดท้ายด้วย
ครีมกันแดด
โอ้โห
โ
ฝากด้วยนะคะ
น้องใหม่
น
สนับสนุนทุกๆ
ฝากด้วยนะค
เอา
ผลิตภั
ะ
โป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 หนึ่ง
ณฑ์นะคะ โปร โปรหนึ่งโปรซัมเมอร์โปรหนึ่งมีครีมกันแดด
อืม
มีอะไรอีก
มีอะไรอีก
มีครีมอาบน้ำ
เฮ้ย
เจลล้างหน้า
ครีมล้างหน้า
เจลล้างหน้า
เซรั่ม
ราคา
เอาไปเลยด้วยนะคะ ราคาอยู่
ราคาโปรแรก
โปรแรก
สองพันหนึ่งร้อยบาท
ขวด
โปรสอง
สองพัน ใช่บอ
โอ้
โปรสองถึงแล้วโปร
สองพันหนึ่งร้อย
โปรสอง
สอง
เพราะว่าห้าขวดมีหนึ่งพันบาท
โปรสองเนี่ย
โปรสอง ครีมเจลล้างหน้า
สีแดง
บอมแมน
ครีมกันแดด
ครีมกันแดด
เออ
สี่
อืมสี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้
สี่หลอด
สี่หลอด
โอ้สี่หลอด
บวกเสื้อ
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 สีขาวคอปกแขนสั้น
สีขาวคอปกแขนสั้น
อืม
ราคา
ราคาพูด
จำไม่ได้ค่ะ
เออ
โอ้ยค่ะ
ป้าได้ยินป้าจะงงเลย
สองพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
โอ้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วย
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ยจิ้มรีบแล้วจิ้ม
อ่า
ฮะ
สนุกกันแท้เนาะซุ่มนี้เนาะ
คนยังดูเจ้าอยู่
ดูอะไร
อะไร
มายังตัดอยู่
อ้าว
ยังตัดยังไม่ได้ลงมันจะดันกันดูอยู่
อ้าว อืม
แล้วก็ขอบคุณนะคะ
หัวหน้าในทีมนี้นะคะ
ดูอยู่ครับจะ
นี่ดิ
ขอของบริษัท
ตัดอยู่
หัวหน้าในทีมนี้คือ
เออเป็นหัวหน้าเลยบ่สี่มือมาเลยบ่นี่
หัวหน้า หัวหน้าในทีมนี้
ห่วย
ผิดถูกก็ต้องทีมนี้
ทีมสว
ห่วย
ทีมสวผู้นำ
ผู้วางใส่
รถพยาบาลมารับใคร
เอา ฮะ
เฮ้ย โอ้โหลุงจิมเป็นลม
ใคร โอ้ย
ช็อตเด็ดด้วยนั่น
โอ้ยรถพยาบาลมารับใครไหนไหนไหนไปแล้ว
เออช็อตเด็ดด้วยนั่น
พยาบาลมารับใคร
โอ้ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
คลิปนี้เนาะเราก็
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ดีใจนะที่ได้ออกมาก็
สวัสดีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนอกบ้าน